สรุปผลการปฏิบัติงานกศน.อำเภอบ้านแหลม ประจำไตรมาสที่สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มอำนวยการงานการเงิน ได้รับจัดสรร หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาท เบิกจ่าย เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า งานพัสดุ ทำเรื่องเบิกจ่ายดังนี้ ค่าวัสดุ สี่แสนแปดหมื่นแปดพันเก้าสิบสาม บาท ค่าสาธารณูปโภค เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ค่าตอบแทน เก้าหมื่น บาท ค่าเช่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท งานบุคลากร มีจำนวน สิบห้า กิจกรรม ดังนี้การจัดการเรียนการสอนของกศน.อำเภอบ้านแหลม ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีจำนวนนักศึกษาที่ต้องเข้าสอบ หนึ่งร้อยแปด คน เข้าสอบ หนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าเก้าเรียนภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการพัฒนาวิชาการเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเก่งกล้าดีมีสุข วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคาร แปดสิบหก พรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแหลม
เปรี้ยว เออเส้นอะไร น้ำส้มสายชู ก็พวกน้ำส้มสายชูพวกนั้นที่รู้นี่คือสารส่วนสารที่เป็น
นะตรงระนองจะขุดทะลุผ่านเพื่อ เศรษฐกิจนะ
โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียนวิชาชีพ มีจำนวน เจ็ด กลุ่มดังนี้ หลักสูตรการถักเปลยวน ตำบลบางตะบูนออก หลักสูตรการสานกระเป๋าถือจากธูปฤาษี ตำบลแหลมผักเบี้ย หลักสูตรการสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก ตำบลบางแก้ว หลักสูตรช่างเชื่อมเหล็ก ตำบลบ้านแหลม หลักสูตรการถักเปลยวน ตำบลท่าแร้ง
ครับ
หลักสูตรช่างเชื่อมเหล็ก ตำบลบางครก และหลักสูตรช่างไม้ การสร้างผลิตภัณฑ์และเฟอร์นิเจอร์จากไม้ลัง ตำบลบางครก โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ มีจำนวน สิบเจ็ด กลุ่มดังนี้ หลักสูตรการทำหน้ากากผ้าและเจลแอลกอฮอล์ ตำบลบ้านแหลม หลักสูตรการทำผ้าขาวม้ามาลัยกร ตำบลบ้านแหลม หลักสูตรการสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก ตำบลบางขุนไทร หลักสูตรการทำเค้กนึ่ง ตำบลบางขุนไทร หลักสูตรการทำไม้กวาดทางมะพร้าว ตำบลบางแก้ว หลักสูตรการทำสลัดโรลเพื่อสุขภาพ ตำบลบางแก้ว หลักสูตรการทำสายคล้องหน้ากากอนามัย ตำบลแหลมผักเบี้ย หลักสูตรการทำวุ้นแฟนซีสามมิติ ตำบลแหลมผักเบี้ย หลักสูตรการทำไม้กวาดทางมะพร้าว ตำบลบางตะบูน หลักสูตรการทำเต้าหู้นมสด ตำบลบางตะบูนออก หลักสูตรการทำกระเป๋ามาคราเม่ ตำบลบางตะบูนออก หลักสูตรการสานฝาชีจากเส้นพลาสติก ตำบลบางครก หลักสูตรการทำผ้าขาวม้ามาลัยกร ตำบลท่าแร้ง หลักสูตรการทำพวงกุญแจแฮนด์เมด ตำบลท่าแร้ง หลักสูตรการถักกระเป๋ามาคราเม่ ตำบลท่าแร้ง หลักสูตรการทำไม้กวาดทางมะพร้าว ตำบลท่าแร้งออก โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ มีจำนวน สาม กิจกรรม ดังนี้ หลักสูตรการแปรรูปพืชป่าชายเลน ตำบลบางตะบูนออก
เก่งทุกอย่าง อย่างทำอะไรไม่ได้เลย
หลักสูตรการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ตำบลบางขุนไทร หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากเกลือ ตำบลบางแก้ว โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีจำนวน แปด กลุ่ม ดังนี้ การทำตะไคร้หอมไล่ยุงเพื่อส่งเสริมสุขภาวะ โดยกศน.ตำบลบางขุนไทร ตำบลบางครก และตำบลบางแก้ว การทำเจลแอลกอฮอล์เพื่อส่งเสริมสุขภาวะ โดยกศน.ตำบลท่าแร้งออก การดูแลสุขภาวะอนามัยผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยกศน.ตำบลบ้านแหลม การทำเจลแอลกอฮอล์เพื่อส่งเสริมสุขภาวะ โดยกศน.ตำบลบางตะบูน และกศน.ตำบลบางตะบูนออก การทำตะไคร้หอมไล่ยุง โดยกศน.ตำบลท่าแร้ง
เจียนร่วมด้วย แต่ที่แน่ๆคือซึมลงนะคะ จะไม่ค่อยรู้สึกตัว กรณีที่มีภาวะช็อกคืออะไร ภาวะช็อกคือไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ แล้วก็มีเลือดออกภายใน
โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีจำนวน หก กิจกรรมดังนี้ การฝึกอบรมการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย โดยกศน.ตำบลท่าแร้ง การฝึกอบรมการทำผ้ามัดย้อมจากพืชป่าชายเลน โดยกศน.ตำบลบางขุนไทร ตำบลบ้านแหลม ตำบลบางตะบูน และตำบลบางตะบูนออก การฝึกอบรมการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกศน.ตำบลปากทะเล โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจำนวน สอง กิจกรรมดังนี้ โครงการฝึกอบรม บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โดยกศน.ตำบลบางครก และกศน.ตำบลบ้านแหลม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวน สิบสี่ กิจกรรม ดังนี้จำนวนผู้รับบริการและสมาชิกใหม่ ผู้รับบริการ ห้าร้อยห้าสิบเก้า คน สมาชิกใหม่ เจ็ดสิบห้า คน ผู้รับบริการอินเทอร์เน็ต เจ็ดสิบสอง คน งานภาคีเครือข่ายมีจำนวน ห้า กิจกรรมดังนี้ กิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดภายในภายนอกสำนักงาน และบริเวณรอบๆอาคาร ร่วมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทย เข้าร่วมการคัดเลือก หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกิจกรรม Kick Off ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กศน.อำเภอบ้านแหลมขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ